ในรูปแบบศิลปะเนาะของพระพุทธรูปที่ค้นพบเห็นนี่นะก็ถือว่าได้มีหลายๆคนเนาะได้เว้าว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบศิลปะแบบพระสิงห์สามเนาะคันสิว่าก็คือพระสิงห์สามจะเป็นในรูปแบบของศิลปะแบบอ่าเชียงแสนนั่นเองนะทุกคนเนาะ แล้วเรามาเบิ่งกันว่าจะมีความคล้ายคือกันตามที่มีการอ่าสมมุติฐานหรือบ่หรือว่าจะเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวกุดก็จะนำภาพมาให้ทุกคนได้มาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นกันระหว่างศิลปะแบบสิงห์สามแล้วก็พระพุทธรูปที่ค้นพบเห็นอยู่ที่ดอนเพิ่งคำเนาะอยู่ที่เมืองต้นเพิ่งแขวงบ่อแก้วนั่นเองเนาะ สวัสดีสวัสดีครับแล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบาโมโลสำหรับตัวนี้นะกุดเองก็จะมาอัปเดตข่าวข่าวเนาะเกี่ยวกับการค้นพบ เห็นพระพุทธรูปอันเก่าแก่เนาะอยู่ที่ดอนเพิ่งคำนะเมืองต้นเพิ่งแขวงบ่อแก้วให้กับทุกๆคนนั้นได้มารับรู้อีกทีหนึงหลังจากที่ก็ได้มี เอฟ ซี เนาะจากทางฝั่งไทยเพิ่นว่าอยากขอฟังข้อมูลข่าวสารเนาะ มาเป็นจังได๋กันได้ในปัจจุบันนี้อัปเดตสถานการณ์ให้ฟังแด่ซึ่งกุดเองก็ไปหาเอาข้อมูลเนาะซึ่งเป็นในข้อมูลของทาง อ่าทางการเนาะของทางแขวงบ่อแก้วก็คือสถานีวิทยุโทรภาพของแขวงบ่อแก้วเพิ่นได้มีการอัปเดตว่าเรื่องการขุดค้นเนาะทุกๆคนก็ถ้าสิเว้าแล้วมันเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนสามเป็นต้นมาจนแก่ยามมาฮอดณปัจจุบันนี้เนาะก็คือวันที่ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้นเนาะเพิ่นก็ยังคงขุดค้นแล้วก็พบเห็นอ่าวัตถุ บูฮานหลายๆอย่างกันอยู่เนาะทุกๆคนเนาะเดี๋ยวกูจะมาอัปเดตตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาให้ทุกๆคนได้รู้เนาะว่าเพิ่นมีการค้นพบ เห็นหยังกันแด่นั่นเองนะทุกคนเนาะแล้วก็เราก็จะมาเบิ่งกันว่าในรูปแบบศิลปะเนาะของพระพุทธรูปที่ค้นพบเห็นนี่นะก็ถือว่าได้มีหลายๆคนเนาะได้เว้าว่าเป็นหนึ่งในรูปแบบศิลปะแบบพระสิงห์สามเนาะคันสิว่าก็คือพระสิงห์สามจะเป็นในรูปแบบของศิลปะแบบอ่าเชียงแสนนั่นเองนะทุกคนเนาะ แล้วเรามาเบิ่งกันว่าจะมีความคล้ายคือกันตามที่มีการอ่าสมมุติฐานหรือบ่หรือว่าจะเป็นแบบใดเนาะเดี๋ยวกุดก็จะนำภาพมาให้ทุกคนได้มาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นกันระหว่างศิลปะแบบสิงห์สามแล้วก็พระพุทธรูปที่ค้นพบเห็นอยู่ที่ดอนเพิ่งคำเนาะอยู่ที่เมืองต้นเพิ่งแขวงบ่อแก้วนั่นเองเนาะ เอาล่ะมาอัปเดตคร่าวๆกันเลยนะทุกคนซึ่งการค้นพบพระพุทธรูปเนาะอยู่ที่ดอนเพิ่งคำเมืองต้นเพิ่งแขวงบ่อแก้วในระยะที่ผ่านมานี้ที่ว่าเพิ่นก็จะมีการสืบต่อในการค้นพบอย่างต่อเนื่องนะทุกคนโดยเฉพาะแม่นมาฮอดวันที่ยี่สิบสามมีนาสองพันยี่สิบสี่เนี่ยถึงมาสามารถ ขุดค้นพบเห็นพระพุทธรูปเนาะการในวันที่ยี่สิบสามก็จะมีอยู่สององค์เนาะจะมี พระพิมพ์ศิลาแล้วก็จะมีพระใบโพธิ์แล้วก็จะมีพระห่อสวรรค์พระธาตุทรงเหลี่ยมเนาะที่มีลักษณะพิเศษ มีพระพิมพ์รูปต่างๆเนาะที่ว่าได้มีการอ่าติดเรียนกันเป็นแถวอยู่เหลี่ยมพระธาตุขนาดน้อยเนาะหมายความว่าอันนี้เป็นการค้นพบอยู่ในวันที่ยี่สิบสามมีนาสองพันยี่สิบสี่เนาะตามที่ว่าเราสังเกตเห็นอยู่ในรูปภาพก็ถือว่าอันนี้พบเห็นในครั้งที่ยี่สิบสามจะมีทั้งพระพิมพ์ศิลามีพระใบโพธิ์มีพระห่อสวรรค์พระธาตุทรงเหลี่ยมเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี พระพิมพ์รูปนะพระพิมพ์รูปก็คือจะเป็นรูปพิมพ์ที่มีการติดตามเหลี่ยมของพระธาตุนั่นเองนะทุกคนเนาะ แล้วก็ตกมาในวันที่ยี่สิบสี่เนาะวันที่ยี่สิบสี่นี้ถือว่าได้มีการค้นพบอีกตึมครั้งหนึ่งแต่เป็นช่วงอยู่ในระยะเวลาตอนเช้า อ่าตั้งแต่ตอนเช้าจนฮอดเวลา สิบสามโมงสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งโมงครึ่งเนาะวันที่ยี่สิบสี่มีนาสองพันยี่สิบสี่เพิ่นมีการค้นพบ ก็คือจะมีพระพุทธรูปเนาะทั้งหมดอ่าสิบองค์เนาะที่ค้นพบในวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็จะเป็นพระในปางสนะมารทั้งหมดเนาะเป็นลักษณะของเป็นพระในปางสนะมารแล้วก็ทีมงานก็ยังมีการค้นต่อเนื่องเนาะสืบต่อเนื่องอีกตื่มเนาะซึ่งอยู่ในวันที่ยี่สิบสี่มื้อเดียวกันเองเพิ่นก็ได้มีการอัปเดตมาให้กับทุกๆคนได้รู้อีกตื่มเนาะก็คือว่า ในวันที่ยี่สิบสี่หลังจากที่มีการค้นพบพระพุทธรูปนะอยู่ดอนเพิ่งคำเมืองต้นเพิ่งแขวงบ่อแก้วในวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าสรุปรวมทั้งหมด หมายความว่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสามองค์นะยี่สิบสามองค์แล้วจะมีพระใบโพธิ์อ่ายี่สิบเจ็ดองค์แล้วก็จะมีพระห่อสวรรค์สิบองค์แล้วก็พระปางลีลา เก้าองค์เนาะพระซิมสององค์เนาะเศียรพระห้าเศียรจอมเกียรติอีกสี่จอมแล้วก็แผ่นทองสำริด รูปสองแผ่นหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้มีการ อัญเชิญเอาพระพุทธรูปและพระธาตุนะที่แห่ขบวนจากดอนเพิ่ง คำไปเก็บรักษาไว้อยู่ที่วัด อ่าทองทิพย์เนาะซึ่งมีคณะอพสเมือง อ่าอพสเมืองแล้วก็แขวงเนาะพร้อมด้วยบรรดา อ่าการนำแล้วก็บรรดาชาว ศาสนิกชนทั้งหลายเนาะชาวพุทธของพวกเราเนาะนับแต่เฒ่าแก่หญิงชายได้มีการเต้าโฮมกันไปเนาะทุกคนตามที่เห็นในภาพนี้ ซึ่งหมายความว่านี่เป็นการอัปเดตในล่าสุดที่ผ่านมาแล้วทุกคนเนาะในวันที่สาว ยี่สิบสี่นะวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาที่ อ่าเราจะได้เห็นเนาะเพิ่นก็มีการค้นพบเห็นแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นพระพุทธรูป องค์น้อยนะเป็นพระพุทธรูปองค์น้อย นั่นนะทุกคนนะก็หมายความว่าซึ่งเชื่อว่าในปัจจุบันนี้เนาะในปัจจุบันนี้ก็ยังคงน่าจะมีการสืบต่อเนาะในการขุดค้น เกี่ยวกับพระพุทธรูปอันเก่าแก่เนาะอยู่ที่ดอนเพิ่งคำนั้นเนาะซึ่งบางคนบางท่านอาจจะ บ่ทันรู้ที่ไปที่มาเทื่อนะว่าเป็นหยังเพิ่นจึงได้มีการขุดค้นพระพุทธรูปอยู่ที่เพิ่งดอนเพิ่งคำนี้เนาะมีที่ไปที่มาแบบใด ซึ่งในเบื้องต้นกุดเองก็ได้เกริ่นให้ทุกคนได้รู้แล้วเนาะสำหรับสาวไผที่ว่าบ่ได้รู้เทื่อกุดก็จะเว้าให้ทุกคนได้รับฟังอีกตื่มซึ่งว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นอยู่ในระหว่างวันที่สิบเอ็ดนั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งอ่าดอนทันดังกล่าวนั้นจะมีเอกชนเนาะภาคเอกชนเพิ่นมีการไป ไปสัมปทานเนาะคันจะว่าแม่นไปสัมปทานแล้วเพิ่นจะมีการปรับปรุงดอนดังกล่าวเนาะเพื่อแปลงเป็นสถานที่ในการจัดงาน เกี่ยวกับอ่า เป็นบ่อนให้เบิ่งเนาะหรือว่าเป็นจัดงานการแข่งขันช่วงเรือหรือว่าแข่งเรือยาวเนาะอยู่ที่ อ่าน้ำคลองอยู่เขตดอนเพิงคำเมืองต้นเพิงแขวงบ่อแก้วนั่นเองเนาะแต่ว่าเผอิญว่าในช่วงที่เพิ่นมีการปรับปรุงนั้นเนาะ อ่าเพิ่นได้มีการตักเอาแร่เอาทรายเนาะขึ้นไปถวายให้วัดเนาะหรือว่าไปทานให้วัดแล้วก็บังเอิญว่ารถที่ว่าทอกแร่ทรายลงมาก็เลยพบกับเศียรพระพุทธรูปหนึ่งเศียรเนาะก็สร้างความแปลกใจแล้วก็หลังจากที่ว่าพบอยู่หั้นแล้วเนาะก็ได้ไปพบอยู่ในดอนในขณะที่เพิ่นมีการจกเอาแร่เอาทรายขึ้นเนาะไปพบกับเป็นพระพุทธรูปองค์น้อยเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้หลายคนคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีหยังแหละที่ว่าอยู่ใน อ่ากองบ่อนดอนนี้ก็เลยมีการขุดค้นไปขุดค้นมาก็เลยพบว่ามีพระพุทธรูปหลายๆองค์เนาะที่ปรากฏขึ้นมาให้เห็นนะหลายคนก็ตั้งสันนิษฐานไปต่างๆนานา บางคนก็ว่าอาจจะเป็น หนึ่งใน อ่าพระศุกร์อ่าหรือว่าจะเป็นบรรดา พระพุทธรูปเนาะที่อยู่ใน ยุคของ อาณาจักรสุวรรณโคมคำเนาะซึ่งเป็นอาณาจักรที่เก่าแก่ที่ อ่าถูกสาบสูญไปในช่วงนั้นเนาะย้อนอาจจะเป็นการเปลี่ยนทิศของทางแม่น้ำคองเนาะที่ได้เฮ็ดให้ไหลมาท่วมเอาหรือว่าเขตเขตเมืองเก่าหรือว่าเขตอาณาจักรเก่าของเมืองสุวรรณโคมคำณตอนนั้นแล้วก็พอมีการขุดค้นไปก็พบเห็นซากปรักหักพังหลายๆอย่างนะบ่ว่าจะเป็น อ่าเสาของซิมเนาะที่มีลวดลายศิลปะอ่า ที่ได้มีการปั้นนูนเนาะเป็นรูปติดตามลวดลายแล้วก็พบกับทางพระธาตุเจดีย์เนาะพระธาตุเจดีย์ที่อ่าเก่าแก่เนาะอยู่ทางด้านลุ่มนั้นแต่ก็เชื่อว่าหากว่ามีเครื่องเทคโนโลยีหรือว่ามีหยังที่ ที่มีการสำรวจที่ที่ดีหรือว่าทันสมัยหลายขึ้นเนี่ยคิดว่ามันน่าจะสามารถที่จะขุดค้นลงไปลึกได้อีกตื่มแล้วก็พบกับวัตถุโบราณได้หลายๆอย่างเนาะจังได๋ก็แล้วแต่พวกเราก็ต้องเป็นกำลังใจเนาะให้กับทางทีมงานที่การขุดค้นเพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นว่าได้มีบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานประดาน้ำเนาะการดำน้ำอ่าซอกหาอีกตื่มก็มีมีหลายหลายๆภาคส่วนที่ว่าได้ยื่นมือเข้ามาช่วยกันนั่นเองเนาะ แต่อ่าหลังจากมีการขุดค้นออกมาเนาะก็มีหลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตเบิ่งว่าเอ๊ะศิลปะในพระพุทธรูปที่ค้นพบเนี่ยเก่าแก่เนี่ยนะมันจะเป็นตกอยู่ในอ่าคันสิว่าก็คือเป็นศิลปในศิลปะแบบใดบางคนก็เป็นหนึ่งในศิลปะแบบล้านช้างอ่าบางคนก็ว่าเป็นหนึ่งในศิลปะอ่าแบบล้านนาบ่ต่างๆแต่กูเชื่อว่าเนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่ในรูปแบบศิลปะแบบใดกูก็ว่าล้วนแต่มีการผสมผสานกันถ้าว่าในยุคก่อนในหลายๆศตวรรษที่ผ่านมาเนาะแผ่นดินไทยแผ่นดินลาวมันก็เชื่อมเชื่อมโยงกันโดยบ่ได้มีการแบ่งเขตดินแดนกันนั่นเองเนาะทุกคนซึ่งว่าจุดบริเวณที่ค้นพบนั้นก็เป็นหนึ่งในบนจุดที่ว่าเป็นจุด ที่ คันสิว่าเป็นบ่อน บ่อนที่มีทาง อ่าศิลปะแบบล้านนาเนาะเป็นเป็นเป็นจุดที่ที่ทั้งไทยทั้งลาวเนาะก็ในสมัยก่อนก็ได้มีการเชื่อมโยงทางด้านวัฒนธรรมและศาสนา อ่าพร้อมๆกันนั่นเองนะทุกคนเนาะ แล้วก็เลยว่าในกูดมาเห็นคอมเมนต์หนึ่งก็คือเป็นคอมเมนต์ที่ก็เว้าเกี่ยวกับเป็นศิลปะแบบ พระสิงห์สามเอ้ยสิงพระสิงห์สามกูก็เลยว่าเอ้ยมันเป็นหยังกูก็เลยไปสอบหาข้อมูลมาซึ่งพระสิงห์สามกูเองก็ปรากฏได้ฮู้ว่า เป็นหนึ่งในรูปแบบศิลปะแบบพระของอ่าเชียงแสนนั่นเองเนาะก็เลยว่าให้ได้กูได้คลิกเข้ามาเบิ่งรูปนี้ ก็เลยว่ามาสมเทียบกับพระที่ อ่าขุดค้นได้เนาะทุกคนเนาะ ระหว่างพระแบบ ศิลปะอ่าแบบ คันว่าเรา search เข้าไปแบบว่า สิ่งสามเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบหลายๆอย่าง อ่าหลายๆปางให้เราได้เห็นเลยเนาะเบิ่งรูปแบบลักษณะ ท่าทาง อ่าแม้กระทั่งเป็นทางอ่า ท่านท่านบัวเนาะหรือว่าเป็นจอมเกต จังซี่เหล่านี้เป็นต้นนั่นน่ะทุกๆคนเนาะก็เนาะก็ยังคงมีความคิดว่าก็มีความใกล้เคียงกันกับกับบรรดาพระพุทธรูป ที่ว่าทางฝั่งลาวเนาะพ่อแม่ประชาชนอยู่ทาง เมือง อ่าต้นเผิ้งค้นพบเห็นเนี่ยทุกคนเนาะสังเกตเลยเนาะก็จะมีทางเกตมีทางท่านดอกบัวที่มีความ อ่าคล้ายคลึงกัน มันก็อาจจะมีความเป็นได้ว่า อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในศิลปะแบบอยู่ในยุคของทาง อ่าเชียงแสนในตอนนั้น แล้วก็มีการผสมผสานนะรูปแบบของ พระพุทธรูปในลักษณะศิลปะแบบอ่าต่างๆ เพราะว่าแต่ก่อนเนาะมันอาจจะเว้าเรื่องสร้างหั้นแหละเนาะอาจจะมีการ เชิญเอาช่างมาจากอ่าทางนั้นแด่ทางนี้แด่เนาะเป็นการผสมผสาน ของบรรดาช่างฝีมือต่างๆในสมัยก่อนที่ว่าได้มีการมา มาสร้างหรือว่ามาหล่ออ่าพระพุทธรูปนี้นั่นเองนะทุกคนเนาะ ฉะนั้นแล้วเราก็สังเกตเห็นเนาะเลยว่าในลักษณะของพระที่ค้นพบอยู่ที่ฝั่งลาวเนาะคันถ้าไปเทียบใส่กับทาง อ่าพระแบบสิงสามศิลปะแบบทางเชียงแสนนี่นะทุกคนเนาะเพราะว่าพระสิงสามที่ กูได้เบิ่งเนาะเพราะว่าในประวัติเนี่ยเพิ่นก็ว่าว่าเป็นหนึ่งใน พระพุทธรูปที่ มีลักษณะเป็น อ่าศิลปะแบบทาง เชียงแสนนะ เป็นแบบสมัยแบบเชียงแสนแล้วก็สร้างฝีมือเนี่ยอาจจะมีการผสมผสาน กันหลายๆอย่างอ่าบ่ว่าจะเป็น สร้างแบบทางล้านนาแหน่หยังต่างๆแด่นะทุกคนเนาะ แต่จั่งใดก็แล้วแต่นะทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็น อ่าลักษณะใดอ่าบ่ว่าจะเป็นทางลาวทางไทยทางฝั่งไทย เพราะว่าอยู่ทางเมืองต้นเผิ้งเนาะก็อยู่ใกล้ๆกับชายแดนอ่าอยู่ที่ อ่าอำเภอเชียงแสนเนาะจังหวัดเชียงรายอ่าอยู่ใกล้ๆกันเนาะกับผู้ที่มี จิตเลื่อมใสศรัทธาต่างๆจั่งใดก็ สามารถที่จะ อ่าข้ามฟากมาเนาะมากราบมาไหว้อยู่ที่ทางเมืองต้นเผิ้งก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะทุกคนเนาะแม้กระทั่งคนลาวเราบ่ซุผู้ซุคนก็สามารถที่จะไป อ่า กราบไหว้อ่าแล้วก็ไป เฮ็ดบุญนั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งก็เป็น อ่าอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้หลายๆคนมีความสนใจที่ว่าต้องการไปที่เมืองต้นเผิ้งก็อาจจะหนึ่งจุดประสงค์หนึ่งก็คือว่าเรื่องการที่ไปเบิ่งพระพุทธรูปอันเก่าแก่เนาะจั่งใดก็แล้วแต่พวกเราก็ต้องช่วยกันบำรุงอ่ารักษาเกี่ยวกับพุทธศาสนาของอ่า ของชาวพุทธของพวกเราเนาะในทั่วโลกบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว ให้อ่าคู่ให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองของพวกเราตลอดไปเนาะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธไปนำกันนั่นเองนะทุกคนเนาะ และนี่ถือว่าเป็นการอัปเดตล่าสุดนะทุกคนที่กูได้มาให้กับทุกๆคนได้รับรู้กันเนาะ ว่าณปัจจุบันนี้เนาะ ก็ทางเมืองต้นเพิงก็เฉพาะวันที่ยี่สิบห้านี่ก็ยังคงบ่ได้มีการอัปเดตว่ามีเป็นจังได๋แต่เพิ่นอัปเดตล่าสุดก็คือวันที่ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ให้พวกเขารู้เนาะว่ามีการค้นพบหยังแด่ก็ตามที่กูได้รายงานให้กับทุกๆคนได้รับฟังกันเนาะเอาละเป็นจังได๋กันแด่นะทุกๆคนก็สำหรับท่านใดที่ว่ามีความคิดเห็นกันแบบใด อ่าก็สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้เพราะว่าหลายๆอย่างที่ทุกๆคนได้คอมเมนต์เข้ามานะกูเองก็อ่าได้ไปเป็นข้อมูลเพื่อนำไปศึกษานั่นเองนะทุกคนเนาะ เอาละมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะขอขอบใจที่ติดตามรับชมนะฝากทุกคนถ้าว่ามักคลิปนี้ก็กดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้กูเด้อเนาะแล้วก็อย่าลืมที่จะอ่าส่วนหนึ่งในการช่วยสนับสนุนกูในการเฮ็ดคลิปก็สามารถที่จะไปกด Super Thanks ให้กูได้เลยเนาะทุกคนเนาะเอาละก็ลาไปก่อนสบายดีสวัสดีครับ